สวัสดียามเช้าจ้า อยู่กับวุ้นเส้นสายมันค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาเฮ็ดงานคือเก่า พิกัดบ้านคูบอนนะคะ งานปากบ่อฉ่ำๆ น.พันนิภา สิว่าสองเกียร์ก็ได้เนาะพี่น้อง เดินหน้าถอยหลัง ถอยหลังเดินหน้า วันนี้วิ่งกันอยู่สองขุนพล หนุ่มอันกับเจ้ายอดขุนทรัพย์นะคะ เพราะว่างานบ่หลาย พ่อยอดกะไปแล่นหินแล่นทรายยังบ่ทันได้มานะคะ งานอยู่นี่ก็บ่จักเที่ยวดอก ที่เหลือก็เป็นงานของแมคโคร งานสองเกียร์ เกียร์หนึ่ง โอ้ เกียร์เดินหน้ากับเกียร์ถอยหลัง หลังจากที่ โอ้ หลังจากที่ยืนถ่ายคลิปอยู่ทางล่างนะคะพี่น้อง แดดฮ้อนแฮง แฮงจนว่าต้องขึ้นมานั่งเทิงรถ ว่าสินั่งอยู่ยืนถ่ายคลิปอยู่สู้บ่แดดบ่ไหว เลยได้ขึ้นมาตากแอร์ฉ่ำๆ นะคะ ไอ้นี่ก็จะเป็นคนขับรถของเรานะคะ อยู่นำหกล้อเราก็สิเป็นแค่คนขับรถคนหนึ่งนะคะทุกคน แต่คันไปอยู่เฮือนเพิ่นสิเป็นผัวข่อย แต่ถ้าลาวอยู่เทิงรถหกล้อนี่ลาวเป็นลูกน้อง ลาวเป็นแค่คนขับรถให้ แต่ถ้ามื้อใดไปฮอดบ้านมันเสร็จมื้อนั้นมันถืกกูนำนะ มันเป็นผัวแล้ว <laughs> เอา เอา เจ้าของบีบแตรเฮ็ดหยัง
มือไปถือ
โอ้ย ตาย แตรม่วนแค่แน่นะ เสียงคือเสียงตดนี่แหม <laughs> เสียงแตรแหม ไปถอดถิ่มเด้อตี มันเสียงบ่ม่วน
ไม่ ถอดถิ่มเฮ็ดหยังแล้วนี่
ดังคือเสียงตดนี่เว้ย อยู่บนรถเขาเป็นแค่พนักงานคนหนึ่งนะคะทุกคน นี่แหละพนักงานขับรถหกล้อของวุ้น หน้างานแดดร้อนซะเหลือเกิน คิดเบิ่งสภาพนะ คนแจกตั๋วได้กั้งฮ่มอะพี่น้อง เนี่ย เถ้าแก่จ้างมากั้งฮ่มได้นี่ <laughs> จะแม่นมันซั่วตายภาษาคนแจกตั๋วก็ได้ นี่แม่ฮ่มนี่แม่ ให้มันยืนอยู่นี่ มันย่างเฮ็ดหยัง มีการไปหายืมกั้งฮ่มเขามากั้งฮ่มแจกตั๋วนี่แหม โอ้
ย่านเทบ่ถืกหม่อง
โอ้ ย่านเทบ่ถืกหม่อง งานใหญ่ไคแน่ เรียงกองซื่อๆ สั่งเขาแล้วมานั่งสบายใจเฉย โอ้ บ่ได้ บ่ได้ เถ้าแก่จ้างมาแจกตั๋ว นี่บ่ได้ บ่ได้ เว้าผิดเว้าใหม่ ลำใหม่พี่น้อง เถ้าแก่จ้างมาแล้วก็ต้องใช้ให้คุ้มเนาะทุกคน ใช้มาด่าเถ้าแก่ <laughs> เถ้าแก่ลาวจ้างมาด่าเพิ่นเด้ น.พันนิภาจ้างมาบ่ได้แจกตั๋วอย่างเดียวเด้ ไว้ถ้าปล่อยให้เถ้าแก่พร้อม คันเจ้าขาหมู่เจ้าได้ยินยามลาวเว้านี่ได้หัว ยามลาวฮ้ายให้เถ้าแก่ เว้าพื้นเถ้าแก่ก็เก่ง เฮาใส่เวียกลาวก็เฮ็ดเก่งเด้ ลาวเฮ็ดดีเด้ ตอนนี้ก็บรรยากาศช่วงรอใส่ดินนะคะ สิหลับ
ง่วงนอน โอ้ย โอ้ย ง่วงนอน
อุ้ย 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 ตีแหม
เนี่ย
คือบ่เบรกมือ
เบรกเฮ็ดหยัง มีกองดินอยู่
โอ้ย ตกใจเบิดมาเด้อขวัญเอ้ย บรรยากาศบ้านสวนเขาเจ้าเด้อ บั้นปลายชีวิตก็อยากมาอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง บ่ต้องวุ่นวายกับผู้ใด เลี้ยงปูเลี้ยงปลาไป หาอยู่หากินนำไฮ่นำนา บ่ต้องไปวุ่นวายนำคน บั้นปลายชีวิตวุ้นก็สิจั่งซี้ล่ะ สองเฒ่า มาหาเลี้ยงปูเลี้ยงปลาอยู่สวน แม่นบ่เฒ่า แม่นบ่
จ้า
โอ้ย ชัดจังมาดิ ไปแล้วพี่น้อง ไปหาเงินหาคำ สู้ต่อไปตราบใดยังมีลมชีวิต โอ้ ยังมีลมหายใจ เดี๋ยวไป บ่ทันได้วาง โอ้ บ่ทันได้ตัดคลิปดอก เดี๋ยวไปรีวิวเด็กแจกตั๋วก่อนจักคราว มันมาแล้วพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวสิรีวิวเถ้าแก่กับเด็กแจกตั๋ว เจ้าว่าคนใดเป็นเถ้าแก่ เจ้าว่าคนใดเป็นเด็กแจกตั๋ว <laughs> คันคนบ่ฮู้จักก็สิว่าพู้นเฒ่าเสื้อสีส้มคนแจกตั๋วติ นี่เฒ่าแก่กั้งฮ่มอยู่นี่ <laughs> อิ๊ว โอ้ มานายศาสตร์แต่เนาะ นี่เลยจ้า หนุ่มมอส หนุ่มเด็กแจกตั๋ว เมื่อก่อนเป็นหนุ่มทิว พักหลังมาหนุ่มมอสต้องเฝ้ารถ ก็เลยต้องให้แจกตั๋วนำ เพราะว่างานบ่หลาย หนุ่มทิวก็เลยพักผ่อน ส่วนอยู่เทิงรถไถนั่นก็เป็นเฒ่าแก่ใหญ่นะ เฒ่าแก่หนุ่ม เสี่ยหนุ่ม น.พันนิภา เลยสิบ่ได้ปิดคลิปไปแล้วพี่น้อง